ผมคิดว่าเจ้าสาวเขากลมกล่อมครับ เขาครบเครื่องครับ เป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงสวย เป็นคนที่รักเพื่อนฝูงมากครับ แล้วก็แบบเป็นคนรักครอบครัว รักญาติพี่น้อง คือให้มาเป็นอันดับหนึ่งครับ โดยที่ไม่ได้ดูตัวเองครับ <laughs> ผมก็เลยอยากจะดูแลเขาแทน
I'm going where the wild hearts run free. Lose myself in all the mystery. I'm shining bright.
ก็จะอยู่ข้างๆพี่ จะดูแลพี่เป็นภรรยาที่ดี
I'm ready now to dive into the deep. Let the waves and wonder carry me. I'm shining bright. Whoa, dancing in the light. Whoa,
สัญญาครับว่าจะดูแลจอยแทน เตี่ยกับแม่ให้ดีที่สุด
Myself in all the mystery. I'm shining bright. It's good to be alive. It's good to be alive. It's good to be alive.